ข้างใดนี่
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็คนมักเซิงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมา ฉีดยาบำรุงให้โชคชัยฟาร์มครับทางพีละทางหมู่10พีละ บ่เว้าหลายเนาะครับ จัดเลยเนาะครับเนาะ เอาละเด้อเดี๋ยวฉีดยาบำรุงอ้วนๆพี่ๆ โอเคครับโอเคครับ เรียบร้อยไปตัวนึงแล้วครับ ฉีดทั้งเบิด ให้เพื่อนนี่4ตัวนะครับ แรกนี่แหละเราต้องจัดให้มันเบิด เผื่อมันมีงานข้างในอีก คนมักเซิงกับเซิงคือเก่าแหละครับ ฝากช่องน้องไม้นะครับคนมักเซิง
ไปไป ไป
งัวเพิ่นมีแต่ตัวงามเลยครับงัวก็ได้ งัวอยู่นี่ก็มีแต่ของแท้ของแท้ครับของแท้
บอก มันยาก ยากคนบอกแห้ง อันนี้มาลงมา พอถือยากดำไม่ถือก็ยากแต่ตัว หยุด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  เดี๋ยวจะพากันมาค่อยมาค่อย หันไปกัน
โอ้งัวเพิ่นก็มีแต่ตัวใหญ่งามเนาะครับเนาะ แม่บอก มันจังไดก็ ติดต่อกันไว้ก็ได้นะครับเด้อติดต่อมาทางคนเซิงงัวก็ได้ พี่น้องเกษตรกรใครอยากเลี้ยงงัวก็ได้เนาะครับเนาะ เหลือไป2ครับ เหลืออีก2ครับ ล่อผสมครับบำรุงล่อผสม
เอาหน่อย ห้องที่เดียว กินหยาเงี้ยแท้ พี่จะไปกินของเขาเขาจะส่วนมึงอีก
งัวฟาร์มนี่ก็ว่า สุดยอดอยู่ครับทางเลี้ยงงาม ตอนนี้เกรดก็คือดีประมาณ A บวกอยู่ครับ
มันเห็นลูกมันคือครับ
เลี้ยงว่าจะปีละบ่งัวคืองามเลยครับ
2 ปีกว่า2 ปีกว่า
เรียบร้อยไปสามครับ เหลือตัวหนึ่งครับ เหลือตัวหนึ่ง ตบกล้องเลย เอาแล้วเนาะครับ ส่ำนี้แล้วนะครับ เด็กน้อยมาวนครับ บ่แม่นหยังเด้ นั่น เบิ่งดูนั่น มีแต่ดื้อๆ เด้ครับนั่น <laughs> แล้ว เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวตัวหนึ่งครับ
คือบ่ตัวมันงามเนี่ย ตัวมันแดง
เนี่ยครับ งัวเพิ่น เอบัวครับ เบิ่งลูกแต่ละตัวก็ โอ้ มีแต่คักๆ เนี่ย อยู่ข้างในอีกหลายนะครับพุ่น นี่ก็เจ้าของฟาร์มแล้วครับนี่ รูปหล่อๆ นี่แหละครับ